ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของคุณ New Smartphone Update วันนี้เรามีความลับของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดที่จะทำให้คุณต้องตกตะลึง นั่นคือ Realme แปดสิบ Pro Max สมาร์ทโฟนที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนของเทคโนโลยีและการออกแบบในยุคปัจจุบัน โลกของสมาร์ทโฟนกำลังก้าวสู่ระดับใหม่ และ Realme กำลังพิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาไม่หยุดที่จะสร้างความประหลาดใจให้กับผู้ใช้ทั่วโลก รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อคนที่ต้องการสมดุลระหว่างพลังและความสวยงาม การใช้งานที่ลื่นไหลและกล้องที่ทรงพลังอย่างแท้จริง Realme แปดสิบ Pro Max มาพร้อมดีไซน์ที่หรูหราแต่เรียบง่าย ฝาหลังทำจากวัสดุพรีเมียมที่สะท้อนแสงได้อย่างสวยงาม มีให้เลือกหลายเฉดสีทั้งสีทองแพลตินัม สีดำกราไฟต์และสีฟ้าออโรราที่เปลี่ยนเฉดสีตามมุมมอง หน้าจอเป็นแบบ Super AMOLED ขนาด หกจุดเก้า นิ้วความละเอียด สอง เค บวกที่ให้สีสันคมชัดและสดใสสุดๆ พร้อมอัตรา refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ทำให้ทุกการเลื่อนนิ้วบนหน้าจอรู้สึกลื่นไหลแบบไม่มีสะดุด หัวใจสำคัญของรุ่นนี้อยู่ที่ชิปประมวลผล Dimensity เก้าพันสี่ร้อย Ultra ห้าจี รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมเทคโนโลยีประหยัดพลังงานขั้นสูง รองรับการเล่นเกมระดับสูงโดยไม่ร้อนจนเกินไป เมื่อจับคู่กับ แรม แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ สูงสุดถึง ยี่สิบสี่ กิกะไบต์ และหน่วยความจำภายในแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ ขนาดสูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์ มันจึงเป็นเครื่องที่เร็วแรงจนคุณแทบจะไม่อยากวางลง ในด้านกล้อง Realme แปดสิบ Pro Max มาพร้อมกล้องหลักความละเอียด สองร้อย เอ็ม พี ที่ใช้เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่จาก Samsung ISOCELL พร้อมเทคโนโลยี Pixel Fusion ซี ไอ เอ็น หนึ่ง ทำให้ภาพคมชัดแม้ในที่แสงน้อยมีกล้อง Ultra Wide ห้าสิบ เอ็ม พี และกล้อง Telephoto ห้าสิบ เอ็ม พี ที่สามารถซูมได้แบบ Optical ห้า เท่าโดยไม่เสียรายละเอียดกล้องหน้าความละเอียด หกสิบ เอ็ม พี ที่เหมาะสำหรับสายเซลฟี่และสตรีมเมอร์ เพราะให้ภาพคมชัดระดับสตูดิโอ ฟีเจอร์กล้องยังมาพร้อมโหมด เอ ไอ Portrait สามจุดศูนย์ ที่ช่วยวิเคราะห์ใบหน้าแบบเรียลไทม์ ปรับแสงและโทนสีให้เหมาะกับผิวทุกโทน โหมดวิดีโอ แปด เค ที่มีระบบกันสั่น Super โอ ไอ เอส ช่วยให้ถ่ายวิดีโอได้อย่างมั่นคงแม้จะถือมือเปล่า เหมาะสำหรับคนที่ชอบทำคอนเทนต์หรือถ่ายคลิปลงโซเชียล แบตเตอรี่ของ Realme แปดสิบ Pro Max มีขนาดใหญ่ถึง หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับการชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ Super Dart ที่สามารถชาร์จจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ภายในเวลาเพียง สิบห้า นาทีเรียกได้ว่าเร็วที่สุดในโลกตอนนี้ นอกจากนี้ยังมีระบบชาร์จไร้สาย แปดสิบ วัตต์ และระบบ Reverse Charging สำหรับชาร์จอุปกรณ์อื่นผ่านโทรศัพท์อีกด้วย ระบบเสียงของรุ่นนี้มาพร้อมลำโพงคู่ Dolby Atmos และชิปเสียง Hi-Res ที่ให้มิติของเสียงที่ชัดเจนและมีพลัง เหมาะกับการดูหนังเล่นเกมหรือฟังเพลงได้อย่างเต็มอารมณ์ ตัวเครื่องกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด พร้อมระบบระบายความร้อนด้วยของเหลวแบบใหม่ที่ช่วยลดอุณหภูมิระหว่างใช้งานหนัก Realme แปดสิบ Pro Max ยังใช้ระบบปฏิบัติการ Realme ยู ไอ หกจุดศูนย์ ที่พัฒนามาจาก Android สิบห้า รองรับการปรับแต่งแบบเต็มรูปแบบทั้งธีม ไอคอนและ Always on Display พร้อมฟีเจอร์ Smart Scene Detection ที่ช่วยเรียนรู้พฤติกรรมการใช้งานของผู้ใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน จุดเด่นอีกอย่างคือระบบสแกนใบหน้าแบบ สาม ดี และสแกนนิ้วใต้หน้าจอที่เร็วและแม่นยำกว่าเดิม ตัวเครื่องรองรับ Wi-Fi เจ็ด Bluetooth หกจุดศูนย์ และ เอ็น เอฟ ซี แบบ สอง ทิศทางสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้รวดเร็วและมีความเสถียรมากขึ้น เรียกได้ว่า Realme แปดสิบ Pro Max เป็นสมาร์ทโฟนที่รวมทุกอย่างที่ผู้ใช้ต้องการไว้ในเครื่องเดียว ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์กล้องประสิทธิภาพแบตเตอรี่ หรือความเร็วทุกอย่างถูกอัดแน่นไว้ในเครื่องนี้ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความแรง ความคมชัดและเทคโนโลยีระดับพรีเมียมในราคาที่จับต้องได้ หากคุณกำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่จะเปลี่ยนประสบการณ์การใช้งานทั้งหมดของคุณ Realme แปดสิบ Pro Max คือคำตอบเพราะมันไม่ใช่แค่โทรศัพท์แต่มันคือพลังแห่งอนาคตในมือคุณ ฝากกดติดตามช่อง New Smartphone Update ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารสมาร์ทโฟนใหม่ๆที่เราจะมาอัปเดตให้คุณก่อนใคร แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ